ทำไมถนนในเวียดนามมันแย่จัง แล้วทำไมถนนของพวกเขาถึงแย่กว่าอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และไทย สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาบทความของชาวต่างชาติท่านหนึ่ง ที่ได้เข้ามาตั้งคำถามในเว็บไซต์ quora.com ว่าทำไมถนนในเวียดนามจึงแย่จัง และทำไมถนนของพวกเขาถึงแย่กว่าอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และไทย โดยชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ ได้เข้ามาเขียนบทความไว้ดังนี้นะครับ เวียดนามมีการปรับปรุงอย่างรวดเร็วในด้านปริมาณและคุณภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจราจรบนท้องถนนมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ถนนสายหลักอันตรายและเดินทางช้าเนื่องจากการออกแบบที่ล้าสมัย และการจราจรที่ไม่เหมาะสม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีการเร่งก่อสร้างทางด่วน การเดินทางทางอากาศก็ยังมีความสำคัญสำหรับการเดินทางระยะไกล ระบบรถไฟใต้ดินที่อยู่ภายในการก่อสร้างในช่วงสองมหานครของเวียดนาม ฮานอย และโฮจิมินห์ซิตี้ การขนส่งทางถนน ความยาวรวมของถนนในเวียดนามมีความยาวประมาณ 222,179 กิโลเมตร โดยมีถนนลาดยางอยู่ที่ 19% ส่วนใหญ่เป็นถนนภายในประเทศและถนนในจังหวัด ระบบถนนภายในประเทศมีความยาว 17,295 กิโลเมตร โดยมีความยาวลาดยางอยู่ที่ 27.6% ระบบถนนภายในจังหวัดมีความยาว 27,762 กิโลเมตร ลาดยาง 23.6% เครือข่ายถนนมีการพัฒนาค่อนข้างดี แต่ถนนอยู่ในสภาพที่ไม่ดีนัก เนื่องจากความแออัดและขาดความปลอดภัย ความเร็วเฉลี่ยบนท้องถนนในประเทศอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเมื่อเทียบกับถนนของทั้งอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และไทย เวียดนามก็ยังไม่มีถนนที่ดีมากนัก นอกจากในหัวเมืองใหญ่ ครับ และนี่นะครับก็เป็นบทความของชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ ที่ได้เข้ามาตั้งคำถามในเว็บไซต์ quora.com และก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมรับฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ ความคิดเห็นท่านนี้นะครับ ถามตัวเองว่าเวียดนามรวยกว่าไทยไหม เวียดนามรวยกว่าอินโดนีเซียหรือไม่ ไม่ มันไม่ใช่ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ ทำไมคุณถึงคาดหวังว่าเวียดนามจะดีกว่าประเทศที่ร่ำรวยกว่า มันไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย นอกจากนี้การเติบโตของเวียดนามยังเกิดขึ้นเร็วมาก ดังนั้นพวกเขาจึงต้องใช้เวลาในการสร้างถนนที่ดี ซึ่งพวกเขากำลังสร้างอยู่ในขณะนี้ แม้ว่าฉันจะไม่เถียงว่าถนนในฟิลิปปินส์เท่านั้นกับถนนของเวียดนามเท่านี้ และเวียดนามอาจจะแซงหน้าพวกเขาในไม่ช้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณดูที่ทางหลวงของพวกเขานอกกรุงมะนิลา และนี่คือถนนของทั่วไปในฟิลิปปินส์ แต่สำหรับในประเทศไทยต้องยอมรับเลยว่าถนนของประเทศไทยนั้นพัฒนาไปได้ไกลมาก และแม้ว่าถนนของอินโดนีเซียจะไม่ดีเท่าประเทศไทย แต่ก็ยังดีกว่าทั้งเวียดนามและฟิลิปปินส์เล็กน้อย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ก็ไม่ได้แย่มากนัก แต่ระบบคมนาคมโดยทั่วไปรวมถึงถนนไม่ได้ดีไปกว่าอินโดนีเซียและไทย เพราะอินโดนีเซียและไทยยังร่ำรวยกว่าเวียดนาม ทั้งในด้านดัชนีพื้นฐาน GDP และ GDP ต่อเมืองหลวง อย่างไรก็ตาม ระบบขนส่งในประเทศเวียดนามมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพ ในเรื่องของถนน การจราจรระหว่างจังหวัดส่วนใหญ่ได้มีการก่อสร้างและลาดยางอย่างดี อย่างไรก็ตาม เวียดนามยังขาดระบบทางด่วนที่เชื่อมระหว่างสนามบิน ท่าเรือ เมือง ศูนย์กลางอุตสาหกรรม เขตอุตสาหกรรมที่มีความเร็วสูง แต่ล่าสุดรัฐบาลได้พยายามสร้างระบบทางด่วนเหนือใต้ข้ามประเทศ 2 ระบบ ตามแผนโครงการนี้จะแล้วเสร็จภายในปี 2573 ส่วนระบบราง เวียดนามมีระบบรถไฟที่สร้างขึ้นตั้งแต่การปกครองอาณานิคมของฝรั่งเศสเหนือเวียดนาม ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2428 ถึง พ.ศ. 2488 และตอนนี้ก็ล้าสมัยและไม่มีประสิทธิภาพ แม้ว่ารัฐบาลจะใช้ทรัพยากรทางการเงินจำนวนมากเพื่อรักษาระบบรถไฟนี้ ส่วนในเรื่องของสนามบิน สนามบินภายในเวียดนามส่วนใหญ่ได้รับการปรับปรุงขยายให้ทันสมัยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รัฐบาลยังวางแผนที่จะสร้างสนามบินแห่งใหม่เพิ่มเติม และท่าเรือเวียดนามยังวางแผนที่จะสร้างท่าเรือเพิ่มเติมอีกในอนาคต ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันคิดว่าถนนในเวียดนามดีกว่าอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์มาก เกี่ยวกับทางหลวงในเวียดนามสามารถทำอะไรได้มากมายเมื่อเทียบกับอินโดนีเซีย แต่อีกครั้งที่อินโดนีเซียเองก็มีงานให้ทำมากมายในเกาะอื่นๆ ฟิลิปปินส์มีถนนไม่เพียงพอในประเทศ ทางหลวงส่วนใหญ่ที่สร้างขึ้นอย่างถูกต้องอยู่ในลูซอนเท่านั้น ในมินดาเนาคุณจะต้องตกใจกับทางหลวง 6 เลนที่พวกเขาสร้างขึ้นเพราะไม่ใช่แม้แต่ 6 เลน แต่เป็น 3 เลนที่มีเครื่องหมาย 6 เลน ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เวียดนาม อินโดนีเซีย หรือฟิลิปปินส์ยังมี GDP ต่อหัวน้อยกว่าของไทยหรือมาเลเซียที่เกินกว่าจะตามทัน มาเลเซียและไทยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางถนนสำหรับทั้งประเทศตั้งแต่ปี 2543 พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศมีเส้นทางเชื่อมต่อกับถนนทางหลวงที่ดีแม้แต่ในพื้นที่ชนบท ตอนนี้ทั้งคู่สามารถมุ่งเน้นไปทางการรถไฟ ทางด่วน และโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆแทนได้ ส่วนอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์มีหลายเกาะ มันยากมากที่จะพัฒนาถนนที่เชื่อมต่อกันอย่างดี สำหรับคนทั้งประเทศมันอาจจะดูดีในเมืองใหญ่ อย่างมะนิลา จาการ์ตา บันดุง สุราบายา แต่ในชนบทพวกเขายังคงต้องพัฒนา เวียดนามนั้นง่ายกว่ามากในการติดต่อกับอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ ไม่ใช่แค่ในเมืองใหญ่เหล่านั้น เราไปฟังความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะครับ เนื่องจากเวียดนามผ่านสงคราม2ครั้ง ระหว่างฝรั่งเศสและอเมริกา ซึ่งสองมหาอำนาจที่ใหญ่ที่สุดเช่นกันในขณะนั้นจนถึงปัจจุบัน สงครามแรกประมาณ 100 ปี ต่อมาประมาณ 70 ปี ในขณะเดียวกันประเทศไทยก็ไม่ได้ทำสงครามใดๆในครั้งนี้ นอกจากนี้พวกเขายังได้รับประโยชน์มากมายจากสงคราม จึงทำให้ไทยนำหน้าเวียดนาม คุณลองนึกภาพออกไหมว่าตอนนั้นถ้าประเทศไทยผ่านสงคราม2ครั้งกับฝรั่งเศสและอเมริกา ตอนนี้พวกเขาจะนำหน้าเวียดนามหรือไม่ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ถนนในเวียดนามก็ไม่ได้แย่มากนัก ประเทศไทยมีการรวมศูนย์อย่างมากในกรุงเทพและบางภูมิภาครอบกรุงเทพและในกรุงเทพ คุณจะพบการขนส่งที่น่าทึ่ง อาคารทันสมัย แต่พอย้ายออกจากกรุงเทพ คุณจะเห็นถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ไฟฟ้าดับ ส่วนของเวียดนามนั้นมีการกระจายอำนาจ ฉันชอบไซง่อน ฮานอย ดานัง และถนนก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ทั้งสองประเทศขาดระบบรถไฟที่ดี แต่ประเทศไทยมี MRT เฉพาะในกรุงเทพ เวียดนามผลิตสิ่งต่างๆมากมายในประเทศ ดังนั้นของจำนวนมากจึงค่อนข้างถูกด้วย ใช่ เวียดนามสกปรกกว่าไทยนิดหน่อย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศอื่นฉันไม่ค่อยรู้ แต่เวียดนามฉันพอจะรู้ข้อมูลบ้าง ทศวรรษของการปกครองแบบระบบคอมมิวนิสต์และการแทรกแซงเศรษฐกิจทำให้เกิดความแตกต่าง ประเทศไทยนำหน้าเวียดนามมาหลายปีในแง่ของการพัฒนาเศรษฐกิจ นั่นเป็นเพราะการปกครองของระบบคอมมิวนิสต์และนโยบายของพวกเขาเป็นเวลา 2-3 ทศวรรษหลังจากการสิ้นสุดของสงครามอเมริกา สิ่งนี้ไม่ใช่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคง แต่ยังรวมถึงการรักษาพยาบาล ระบบอัตโนมัติ ระบบขนส่ง และอื่นๆอีกมากมาย และนี่ก็เป็นมุมมองของฉันที่ว่า เรื่องถนนหนทางในเวียดนามจึงยังสู้กับประเทศที่กล่าวมายังไม่ได้ ครับแล้วก็มาถึงความคิดเห็นของท่านสุดท้ายกันแล้วนะครับ และท่านนี้นะครับก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้นะครับ เรื่องที่ฉันจะขอกล่าวอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับถนนมากนัก แต่ก็มีส่วนบ้าง ฉันจะเริ่มที่ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์มี GDP ต่อหัวต่ำกว่าเวียดนาม แต่ความแตกต่างไม่ได้มีนัยสำคัญ และไม่ได้สะท้อนถึงการพัฒนา อาจกล่าวได้ว่าฟิลิปปินส์และเวียดนามอยู่ในระดับการพัฒนาพลเรือนที่ดีและใกล้เคียงกัน ทั้งสองประเทศมีโครงสร้างพื้นฐานระดับพื้นฐานเดียวกัน แต่ก็ยังขาดโครงสร้างพื้นฐานของประเทศที่ก้าวหน้า รวมถึงไทย หมายถึงการวางแผนและการพัฒนาเมืองทั้งเวียดนามและฟิลิปปินส์ยังขาดระบบการขนส่งสาธารณะที่ใช้งานได้ดี และโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแปลคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ หลังจากที่ได้มีชาวต่างชาตินะครับได้เข้ามาตั้งคำถามในเว็บไซต์ quora.com ว่าทำไมถนนในเวียดนามแย่จัง และทำไมถนนของพวกเขาจึงแย่กว่าอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และไทย และหากเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ